นี่เป็นชมนาดนะครับ เครือที่หนึ่ง เครือที่สอง ผมปลูกไว้เยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ดูแลทุกต้นเนาะ ปลูกไว้ ตรงนี้อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ นี่ก็ชมนาดเหมือนกันครับเนี่ย ตรงนี้ก็อยู่แถวหน้าบ้านนะครับ เมื่อไหร่เขาโตก็จะดูสวยงามนะครับ นี่ก็ชมนาดครับ มีระบบน้ำให้ด้วยนะครับ แต่เขายังไม่โตเท่าไหร่ ดูแลกันไปครับ ต้นนี้ก็ชมนาดครับ โดนตลอดครับ โดนมีดบ้าง โดนเครื่องตัดหญ้าบ้างเนาะ นี่ขนาดมีระบบน้ำดูแลนะฮะ ก็ดูแลกันไปครับ ปลูกเยอะฮะ ผมชอบ ผมก็ปลูกเนาะ ไปครับ เดี๋ยวดูต้นไม้อื่นบ้างเนาะ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับ สวัสดีครับ